สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนอยู่กับผมเจมส์ครับ ในช่อง James Tum Rai วันนี้ผมจะมารีวิวปืน SigSauer P320 X5 Legion ปืน Full Size จากค่าย sigsauer นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับทุกครั้งก่อนจับถือปืนนะครับ ไม่มีลูกนะครับ ข้างสไลด์แล้ว ข้างในก็ไม่มีลูกนะครับ โอเค ลั่นไป โอเค ไม่มีลูกนะครับ โอเคครับ ครับปืนกระบอกนี้นะครับ ใบอนุญาตระบุว่าเป็นปืนสั้นกึ่งอัตโนมัติ ใช้กระสุนขนาด 9 มิลลิเมตร เป็นปืนระบบเข็มพุ่งนะครับ จะสังเกตว่าไม่มีนกนะครับ เห็นไหม ไม่มีนก ไม่มีนกนะครับ ปืนกระบอกนี้นะครับ เป็นปืนขนาด full size นะครับ จะเห็นได้ชัดว่าปืนกระบอกนี้ค่อนข้างมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ ใหญ่ทีเดียวเลยครับมือ ใหญ่ครับ ใหญ่ ใหญ่ทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวผมมีรูปเทียบกันให้ดูนะครับ ระหว่าง SigSauer P320 X5 Legion กับตัว P320 SP นะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูครับ มิติก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ หรือจะเอามาเทียบกับ Walther PPKS นะครับ เพื่อให้ดูขนาดนะครับ อย่างเงี้ยครับ ขนาดนี้แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ ปืนนี้ปืนพกซ่อนนะครับ Walther ที่เราเพิ่งรีวิวไป คลิปล่าสุดเอง หรือว่าถ้าใครยังไม่ดูนะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์เข้าไปดูได้นะครับWalther PPKS นะครับ หรือปืนที่เจมส์บอนด์ใช้นั่นเอง ปืนกระบอกนี้หนึ่งฝ่ามือ แทบจะบังมิดเลยนะครับ แต่กระบอกนี้นะครับ ยังไงก็ไม่ผิดนะครับ ใหญ่มาก โอเคครับ ปืนกระบอกนี้แน่นอนครับ ไม่เหมาะกับการเป็นปืนพกซ่อน 100% ครับ เพราะมันมีขนาดที่ใหญ่มากครับ full size แล้วมันเหมาะกับอะไรล่ะ ผมคิดว่าปืนกระบอกนี้สร้างมาเพื่อเป็นปืนต่อสู้นะครับ หรือว่าปืนสำหรับการแข่งขันโดยเฉพาะ ทำไมผมถึงคิดแบบนั้น เดี๋ยวเราไปดู รายละเอียดตัวปืนกันเลยครับ ข้อที่1นะครับลำกล้องนะครับ ลำกล้อง โอเคลำกล้องเป็นลำกล้อง bull barrel นะครับความยาว 5 นิ้วนะครับ ลำกล้อง bull barrel คืออะไร ลำกล้อง bull barrel คือลำกล้องของปืนนะครับที่หนา กว่าปกติแล้วก็หนักกว่าปกตินะครับ เดี๋ยวดูความหนา โอเค ไม่มีลูกนะครับ ดูลำกล้องขนาด ความหนาเทียบกัน ความหนาแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ แล้วไอ้ bull barrel นี้มันดียังไงนะครับ เมื่อ ลำกล้อง bull barrel เป็นลำหนานะครับลำหนาก็คือ เมื่อเรายิงไปสักพักนะครับ มันจะเกิดความร้อนช้ากว่าลำกล้องบางนะครับ เมื่อลำกล้องมันร้อนแล้วมันจะขยายตัวนะครับทำให้ กลุ่มกระสุนเนี่ยมันก็จะเริ่มโดดกันแล้วแต่เมื่อพอมันเป็นลำหนาปุ๊บ มันร้อนช้าเพราะฉะนั้นกลุ่มมันก็จะยังแน่นอยู่นะครับเทียบกับลำกล้องทั่วไป และอีกอย่างนะครับมันมีน้ำหนักที่มากขึ้นนะครับเวลาเรา ยิงนะครับมันก็จะ เกิดอาการสั่นได้น้อยกว่า ทำให้มันรวมๆแล้วก็ดูแม่นกว่าลำกล้องทั่วไปนั่นเองครับ เรามาดูมิติตัวปืนกันบ้างนะครับ มิติตัวปืนนะครับ ความยาวโดยตลอดนะครับของปืนกระบอกนี้จะอยู่ที่ 21.6 เซนนะครับจุดนี้ ถึงจุดนี้นะครับ beaver tail ความกว้างอยู่ที่ 4.1 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ความสูงนะครับจุดนี้ถึงจุดนี้นะครับ จุดสูงสุด อยู่ที่ 14.7 เซนติเมตรนะครับน้ำหนักตัวปืนนะครับเดี๋ยวชั่งกันดูเลย น้ำหนักตัวปืนนะครับ พอแมกกาซีนอยู่ที่ 1,233 ในกฎของ idpa Class Division SSP นะครับ จะไม่ให้เกิน 1,219 นะครับแต่ว่า Division นั้นจะไม่ใส่ ball mag นะครับเดี๋ยวเรามาถอด ball mag ออกก่อน ผมคันรวมๆไว้แล้วจะได้ถอดง่ายๆ โอเค ต้องไม่เกิน 1,219 นะครับ ไม่เกินนะครับแหมจะเกือบเกินแล้วนะครับ โอเคครับ ปืนกระบอกนี้นะครับเป็นปืนโพลิเมอร์นะครับแต่ว่ามีน้ำหนัก หนักเกือบเท่าปืนเหล็กล้วนเลยนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าปืนตัวนี้นะครับ SigSauer P320 X5 Legion นะครับ จะผสม ผงทังสเตนเข้าไปนะครับ ฉีดอยู่ในโครงปืนเลยนะครับผสมกับโพลิเมอร์เป็นเนื้อเดียวกันไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีข้างในก็จะมี เป็นแท่งทังสเตนอยู่ข้างในนะครับมาจากโรงงานเลย เพื่อเพิ่มน้ำหนักตัวปืนนะครับให้มีน้ำหนักที่สูงหรือน้ำหนักที่เยอะนะครับ เหมาะกับเป็นปืน full size นะครับ โครงปืนมีน้ำหนักมากนะครับ ทำให้เวลา ปืนยิงออกไปครับสไลด์ถอยหลังมาปุ๊บ ชนปุ๊บ ชนด้านหลังอ่ะ แล้วพอมีน้ำหนักเยอะมันก็จะกระดกน้อยแต่ถ้าตรงเนี้ย ปืนมันเบานะครับ เวลาสไลด์มันวิ่งมาชนนะครับมันก็จะ กระดกขึ้นได้เยอะกว่านะครับหรือปืนมันถีบเยอะกว่า พอมันโครงปืนหนักปุ๊บ มันก็จะ ถีบน้อยกว่าปืนมันจะสะบัดน้อยกว่านั่นเองนะครับ ก็ทำให้ เอายิงนัดต่อไปได้เร็วขึ้นแม่นขึ้นนะครับ ประมาณนี้ ต่อมานะครับ สไลด์นะครับ สไลด์จะเสาะร่องด้านบนมาสวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับ ผมคิดว่ามันสวยมากเลยครับ สไลด์ก็เสาะร่องมาให้แล้วนะครับ ทำให้ สไลด์วิ่งกลับมานะครับ วิ่ง กลับมาเร็วขึ้นนะครับ กลับมาเร็วก็สามารถจัดศูนย์ได้เร็วขึ้นนะครับ เขายิงนัดต่อไปได้เร็ว ส่วนของศูนย์นะครับศูนย์หน้าจะเป็นศูนย์ fiber optic นะครับ ยี่ห้อ Dawson Precision นะครับส่วนศูนย์หลังนะครับ สามารถปรับระดับซ้ายขวาบนล่างได้นะครับ ศูนย์ตัวนี้นะครับ สามารถถอดออกได้นะครับ จะเห็นว่า ชิ้นนี้สามารถถอดออกได้นะครับแล้วก็สามารถติด red dot ได้เลย ไม่ต้องไปสำหรับคนที่อยากติด dot นะครับซึ่งผมก็จะเอาไปติดนั่นเอง สำหรับคนที่ติด dot สามารถถอดชิ้นนี้ปุ๊บแล้วก็เอา dot red dot มาติดได้เลยนะครับ ถ้าตรงรุ่นของมันก็ไม่ต้องมี plate แต่ถ้าบางรุ่นก็ต้องมี plate มานะครับไม่ตรงรุ่น ต้องมี plate มาให้รูมันตรงกันนะครับถึงจะ เสียบใส่ใช้ได้นะครับ เขาเปิดประทุนมาให้แล้วเราไม่ต้องไปปาดสไลด์ให้มันเสียปืนนะครับ มาดูรายละเอียดตัวปืนกันครับ Sigsauer P320 X5 ด้านนี้ ตัวนี้ก็เป็น ที่พักนิ้วนะครับ คันค้าง คันปลดสไลด์มีซ้ายขวานะครับ ปุ่มปลดแม็กก็ สลับซ้ายขวาได้นะครับแหมจะซ้ายขวาแล้ว จริงๆมีบอแม็กนะครับเมื่อกี้ถอดเอาไว้แล้ว มี คางปืนครับก็มีรางใส่ติดไฟฉายได้โอเค ครับปืนรุ่นนี้จะไม่มีเซฟนะครับ โดยรวมถือว่าสวยงามทีเดียวนะครับผมชอบปืนกระบอกนี้มากๆสวยงามทีเดียวถือว่าเป็นปืนแข่งขันเลยครับเพราะว่า มีหลายๆท่านนะครับก็ใช้สำหรับการแข่งขัน หมอดาวซีโร่ก็ใช้นะครับ พี่โต้ง idpa ก็ใช้MD โต้งนะครับ ปืนตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสุดขอบ กติการุ่น SSP เลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น ระยะนะครับจะเห็นได้ว่าลงกล่องก็ค่อนข้างจะแน่นกล่องพอดีนะครับ น้ำหนักก็เกือบจะเกินแล้วนะครับ แต่ก็ยังถูกกติกาอยู่ ถือว่าเป็นปืนที่ เอาไปแข่งก็ได้เปรียบ ได้เปรียบอยู่ พอสมควรนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปลองยิงกันให้ดูนะครับ ว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ
สวย เห็นไหม
เอล้วน
พอจิกสูแล้วเป็นไง
เดี๋ยวไปดูนะครับ
เมื่อกี้มึงได้ยินที่กู พูดเมื่อกี้ว่าได้ยินบอกว่า
ครับ เอาอัลฟาเอาไม่ใช่ซีโร่ดาว
เอ็ดที่ เป็นหมอแล้ว
ระยะเท่าไหร่นะครับ
ประมาณ 7 เมตร9ไหมนับเลย 1 2 4 5 6 7 8 8 เมตร
8 หลา
8 หลา
8 หลา
7 เมตรอะไร Stand by 8.00พอดีเป๊ะเลย Shooter อยู่เลยดิ Stand by สวย 9.40 Stand by สวย 7.29 เห็นไหม
7K เฉียบอ่ะ
Zero นะ เข้า
ครับก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวสั้นๆนะครับของปืน SigSauer P320 X5 Legion นะครับ คราวนี้เรามาพูดถึงราคากันบ้างนะครับ ราคาสวัสดิการจะอยู่ที่ 85,000 บาทนะครับ ส่วนราคาประชาชนทั่วไปอยู่ที่ 110,000 บาทถ้วนนะครับ อ้าวลืมบอกไปนะครับ ปืนกระบอกนี้แถมแมกกาซีนมาให้ 3 แมกกาซีนนะครับ ก็ซื้อปุ๊บก็เอาไปลุยกันได้เลยนะครับ แข่งขันกันได้ตามสบาย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ